ลึกเข้าไปหลังหมู่บ้านโพกลาง มีวัดเก่าแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่าง เข้าไปนานเกินสามสิบปี วัดนั้น เขาเรียกกันว่า วัดโพธิ์ลืมศพ เพราะทุกคืนวันพระ จะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ ลอดออกมาจากศาลาเก่าหลังใหญ่ เสียงนั้นไม่ดัง แต่มันเย็น เย็นจนขนลุกไปถึงกระดูก ชาวบ้านเชื่อว่า ที่นั่นมีผีผู้หญิง นั่งอยู่ใต้ผ้าขาวเหมือนกระโจม ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่มีใครรู้ว่าเธอรออะไร จนกระทั่งคืนหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อแก้ว ตัดสินใจเข้าไปในวัดร้าง และสิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้น เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล วัดโพธิ์ลืมศพ แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้ว วัดนี้อยู่ท้ายหมู่บ้านเก่า ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปมานานหลายสิบปี คนแก่เขาเล่าว่า คืนไหนมีเสียงสวดจากในศาลาเก่า นั่นแปลว่าผีกระโจมออกมาเดิน แก้ว เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ด ชอบเรื่องผีชอบของลึกลับ ยิ่งใครห้ามเขายิ่งอยากลอง คืนนั้นเขากับเพื่อนชื่อมั่น นัดกันไปพิสูจน์ในคืนวันพระใหญ่ มั่นก็ปากดีไปงั้น แต่จริงๆแล้วขี้กลัวจะตาย ประมาณสามทุ่ม ทั้งคู่แอบเอาไฟฉายกับธูปไปจุดทางหลังวัด ลมพัดเอื่อยๆเสียงจิ้งหรีดดังระงม พอเดินเข้าใกล้ศาลาเก่า กลิ่นธูปแปลกๆลอยมา ไม่ใช่กลิ่นหอมแบบธูปใหม่ๆนะ มันเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ เหมือนของเก่าที่ดับไม่สนิท มั่นเริ่มสั่น พูดเสียงเบาๆว่า แก้วกลับกันหือ กูว่ามันไม่ดี แต่แก้วยังหัวเราะ กลัวอะไรก็ดูเฉยๆเดี๋ยวก็กลับ ทั้งสองยืนแอบหลังต้นโพใหญ่ ไฟฉายในมือมั่นเริ่มกระพริบ ทั้งที่เพิ่งใส่ถ่านใหม่ เสียงเหมือนคนเดินลากผ้าเบาๆ ดังขึ้นจากในศาลา แกรก แกรก แล้วตามด้วยเสียงผู้หญิง ร้องเบาๆเหมือนสะอื้น แก้วค่อยๆแอบชะโงกหน้ามองเข้าไป ในความมืด เห็นผ้าขาวผืนใหญ่พาดอยู่กับคานไม้ เหมือนทำเป็นกระโจม ข้างในมีเงาผู้หญิงนั่งก้มหน้า ถือพวงมาลัยอยู่ในมือ เสียงร้องไห้ดังชัดขึ้นทีละน้อย ใคร ใครมาสวดให้ข้า มั่นตาโต รีบคว้าแขนแก้ว ไปเถอะแก้วมันมีของจริงอยู่ในนั้น แต่แก้วยังยืนนิ่งเหมือนโดนสะกด พอเขายกไฟฉายขึ้นส่อง ผ้าขาวทั้งผืนไหววูบ แล้วเงานั้นหายไปต่อหน้า เหลือแต่กลิ่นธูปแรงจัดจนแสบจมูก แก้วกับมั่นวิ่งไม่คิดชีวิตออกจากวัด พอกลับถึงบ้าน แก้วรู้สึกว่ากระเป๋าเสื้อหนักๆ เขาล้วงออกมา เจอสร้อยลูกปัดเก่าๆเส้นหนึ่ง ลูกปัดดำๆสลับแดง ดูเหมือนของโบราณ ทั้งที่เขาไม่ได้เก็บอะไรมาเลย คืนนั้น แก้วนอนไม่หลับ เสียงลมพัดหน้าต่างดัง เอียด เอียด แล้วจู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆข้างหู อย่าทิ้งฉันไว้อีกเลย แก้วสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมทั้งตัว มือกำสร้อยลูกปัดแน่น ไม่รู้เลยว่านั่นเป็นคืนแรก ที่ผีกระโจมจะกลับมาหาเขาอีกครั้ง รุ่งเช้าแก้วนั่งเหม่ออยู่หน้าบ้าน ใต้ถุนยังมีสร้อยลูกปัดวางอยู่บนผ้าขาวที่แม่เขาเอามารองให้ แม่แก้วถามหลายรอบว่าเอามาจากไหน แต่แก้วก็ไม่กล้าบอกตรงๆว่าไปเจอในวัดร้าง สายสายแก้วเลยแอบถือสร้อยไปหายายสำราญ ยายเป็นคนแก่ในหมู่บ้านที่รู้เรื่องเก่าของวัดโพธิ์ลืมศพมากที่สุด ยายชอบนั่งอยู่หน้าศาลาวัดใหม่ขายกล้วยแขกกับธูปเทียน พอแก้วเดินเข้าไปยายเหลือบตามองแล้วพูดขึ้นทันทีว่า ของนั่น เอ็งไปได้มาจากไหน แก้วนิ่งไม่ตอบ ยายเอามือเหี่ยวย่นแตะสร้อยลูกปัดแล้วถอนหายใจ ไอ้นี่ของแม่บัว แม่บัวเหรอยายใครเหรอแก้วถาม ยายหลับตาแล้วพูดเสียงเบา เมียพระครัวเก่าที่วัดนั่นแหละ เขาตายแบบไม่ได้สวดส่ง ยายเริ่มเล่า เมื่อสามสิบปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแม่บัว เธอเป็นคนใจดีทำข้าวทำกับข้าวถวายพระทุกวัน จนวันหนึ่งมีของหายจากกุฏิหลวงพ่อ คนทั้งหมู่บ้าน หาว่าแม่บัวเป็นคนขโมย ไม่มีใครเชื่อคำพูดเธอเลย แม่บัวหนีเข้าไปในวัดโพธิ์ลืมศพ แล้วไม่กลับออกมาอีกเลย หลังจากนั้นไม่กี่วัน วัดก็ร้างไม่มีพระไม่มีคนอยู่ แล้วก็เริ่มมีคนได้ยินเสียงร้องไห้ในศาลาเก่า ทุกคืนวันพระ แก้วฟังแล้วขนลุก ยายถ้าแม่บัวตาย แล้วผมเจอสร้อยของเธอในวัด หมายความว่ายังไง ยายหันมามองหน้าตรงๆแล้วพูดเสียงต่ำ หมายความว่า เขายังอยู่เขายังรอให้ใครสักคนช่วย คืนนั้น แก้วนอนหลับหลับตื่นตื่น ในฝันเขาเห็นหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวปิดหน้า นั่งอยู่ใต้กระโจมผ้าขาว เธอพูดเสียงสั่นๆว่า ฉันยังไม่ได้สวดส่ง อย่าทิ้งฉันไว้อีกเลย แก้วสะดุ้งตื่นน้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว ตอนนั้นเขารู้เลยว่า ผีกระโจมที่เห็น คือแม่บัวจริงๆ และเขาต้องหาทางช่วยเธอให้ได้ ตั้งแต่คืนนั้น แก้วนอนไม่เคยหลับสนิทอีกเลย ทุกคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเขาเบาๆ บางคืนเหมือนเสียงสะอื้น บางคืนเหมือนเสียงสวดแผ่วๆข้างหู จนมั่นเพื่อนซี้ทนไม่ได้ บอกว่า แก้วถ้ามันตามแกขนาดนี้ ไปวัดโพธิ์ลืมศพอีกสักทีเหอะกูจะไปด้วย เช้าวันนั้น แก้วเลยไปหาหลวงพ่อจันทร์ พระแก่ที่เพิ่งกลับมาจำวัดในหมู่บ้าน พอหลวงพ่อเห็นสร้อยลูกปัด ท่านนิ่งไปพักใหญ่ แล้วพูดว่า โยม ของนี่ข้าเคยเห็น มันเป็นของแม่บัวจริงๆ ตอนนั้นข้าบวชใหม่ๆอยู่ที่วัดโพธิ์ลืมศพ แม่บัวเขาถูกใส่ร้ายทั้งที่ไม่ได้ทำผิด แต่ก่อนจะตายเขาบอกว่า อยากได้ยินเสียงสวดส่งจากปากข้าสักครั้ง แก้วฟังแล้วขนลุกไปทั้งตัว หลวงพ่อจันเลยตัดสินใจไปกับแก้วและมั่น คืนนั้นเป็นคืนวันพระ พระจันทร์เต็มดวง ส่องวัดเก่าจนเห็นเงาผ้าขาวพริ้วอยู่ในลม ทั้งสามคน จุดธูปหน้าศาลาเก่า แก้วถือสร้อยลูกปัดไว้แน่นมือสั่นแต่ใจสู้ พอหลวงพ่อเริ่มสวด เสียงสวดนั้นก้องสะท้อนในศาลาร้าง สายลมเย็นวาบพัดผ่านเหมือนอะไรตื่นขึ้นมา อยู่ๆผ้าขาวที่พาดอยู่ในศาลา ก็พริ้วแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงผู้หญิงร้องให้ดังชัดขึ้น มั่นหน้าซีดตัวแข็ง แต่แก้วกลับยกมือไหว้แล้วพูดเสียงสั่น แม่บัว ไม่ต้องกลัวแล้วนะผมจะอยู่จนกว่าจะสวดจบ เสียงสวดดังขึ้นหนักแน่นขึ้น ไฟฉายที่วางอยู่ดับหมด เหลือแต่แสงเทียนกับจันทร์ กลางผ้าขาวนั้น เงาผู้หญิงค่อยๆปรากฏขึ้น ใบหน้าซีดแต่สงบดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอยกมือไหว้หลวงพ่อ แล้วหันมามองแก้ว พูดเบาๆว่า ขอบใจนะลูก แล้วร่างนั้นก็สลายเป็นกลุ่มควันสีขาว ลอยออกไปทางต้นโพหลังศาลา กลิ่นมะลิหอมอบอวลเต็มวัด ผ้าขาวที่เคยพาดไว้ ค่อยๆหล่นลงกับพื้น เงียบสนิท หลวงพ่อจะหลับตาแล้วเอ่ยเบาๆ หมดเวรหมดกรรมแล้วโยม เขาไปสู่สุคติแล้ว รุ่งเช้า แก้วกลับมาที่วัดอีกครั้ง แดดส่องเข้าศาลา กลิ่นมะลิยังอวนอยู่ บนพื้น มีแค่สร้อยลูกปัดวางอยู่กลางแสงแดด แต่ลูกปัดที่เคยดำกลับกลายเป็นสีขาวใสเหมือนแก้ว แก้วยกมือไหว้ แล้วยิ้มทั้งน้ำตา หลังจากนั้น เขาช่วยหลวงพ่อกับชาวบ้านบูรณะวัดโพธิ์ลืมศพใหม่อีกครั้ง เสียงร้องไห้ไม่มีอีกแล้ว เหลือแต่เสียงระฆังยามเย็น กับกลิ่นดอกมะลิที่ลอยมาตามลม เหมือนใครบางคน ยังเฝ้ามองอยู่เงียบๆ วัดโพธิ์ลืมศพ ไม่ร้างอีกต่อไป